สกายยูมาโบบี้ใครมาเล่นด้วยกันวะ
อะไรอีกแล้ว
มาอยู่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงที่มีเงาอ่ะเห็นไหม
เหมือนกันเลย พักสายตาแป๊บนึง
อ่าแล้วก็เห็นไอ้ตรง
พักสายตาติ๊ก ไปดูติ๊กต็อก
ประตูแดงๆไหม
อ่า
ตรงข้างหน้าเราอะอ่ะใครไปแตะ
ไปถึงตรงนู้นเหรอ
อ่ะใครไปแตะประตูก่อนคนนั้นชนะยิงอย่างเดียวนะ นับสามหนึ่งสองสาม
นับเองออกตัวก็ช้า
ไม่ไม่ผมให้ทุกคนออกก่อนเพราะว่าผมไวอยู่แล้ว
เออ
เออ
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนของสกายยูมันออกตัวก่อนปะ
เย้ชนะครับ
เฮ้ยผมว่าผมถึงคนแรกนะ
ไม่เราถึงคนแรกดิ
ไม่ใช่ถามบูวี่บูวี่ดูอยู่อะ ผมถึงคนแรกใช่ไหม
เราถึงคนแรก
ไม่ผมถึงก้นแต่ที่ที่ผมเห็นอะคือแบบหัวผมอ่ามาติดนี่ปุ๊บสกายยูค่อยตามมาแล้วก็ลองอะคนสุดท้าย
ไม่ที่เราเห็นคือเราถึงก่อนแล้วลองกับหัวเข้ามาพร้อมกัน
เอ้ย